สวัสดีครับ ผมอภิชาติกุลธานี ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ในนามผู้บริหารสถานศึกษา เราได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่เราได้กำหนดไว้ เราจัดการศึกษาและฝึกอาชีพแบบเรียนรวมด้วยความเสมอภาค ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา ใช้เทคโนโลยีพัฒนานวัตกรรม สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการมีงานทำ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของทักษะการเป็นผู้ประกอบการของผู้เรียน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจในโลกอาชีพ มีการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อเสริมสร้างการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ เราได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานไว้อย่างชัดเจน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นพื้นที่ฝึกจริง คิดจริง และก็ปฏิบัติจริง โดยกำหนดภารกิจของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปีของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ของเราได้กำหนดเป้าหมาย และแผนการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการในด้านต่างๆ เราส่งเสริมการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาผ่านการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นการสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการ และก็ฝึกอบรมในการเขียนแผนธุรกิจ เราได้นำผู้เข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการไปศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริง จากนั้นเรามีการจัดสรรงบประมาณในการประกอบธุรกิจใหม่ พร้อมกับสร้างความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตลอดจนมีการนิเทศติดตาม และให้คำแนะนำปรึกษา ตลอดช่วงระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจ หรือแม้กระทั่งพบเจอปัญหาในการดำเนินธุรกิจ จากคณะกรรมการนิเทศติดตามในด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาดำเนินธุรกิจเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เราส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดธุรกิจเดิมที่ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง ในปีที่ผ่านมาให้มีความยั่งยืน และต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษานะครับ เรามีหน้าที่เปิดโอกาสและปลดล็อกศักยภาพของผู้เรียนของเราทุกคน โดยมีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นกลไกสำคัญในการผลักดันผู้เรียนของเราให้ก้าวสู่ความสำเร็จด้วยตนเอง และเราจะเดินหน้าพัฒนาศูนย์แห่งนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างผู้ประกอบการที่เข้มแข็งทั้งในวันนี้แล้วก็อนาคตครับ